วันนี้เราก็จะมานวดหน้าที่อายตานิค by ฟ้า สาขารัชดากันครับ
What do you want to see?
หลังจากที่ไม่ได้นวดหน้ามานานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มานวดหน้าที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โดยจะเข้าใช้บริการที่อายตานิค by ฟ้าสาขารัชดานะครับ หลังมอเกษตร และวันนี้เราก็จะนวดไคโอ นวดน้ำนม แล้วก็มาร์กวิตามินซีนะครับ
ไอตัวที่พีกำลังจะนวดนี่มันช่วยในเรื่องอะไรนะคะ
ตัวไคโออะค่ะมันจะมีความเย็นที่ช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดด้วย
อ๋อ อืม
ความเย็นนะคะจะลบอยู่ที่15องศาตลอดเลยจะไม่มีการลดการเพิ่มอะค่ะ
ลำดับแรกเลยเราก็ต้องมาทำความสะอาดหน้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนวดในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ การทำความสะอาดของเขานะครับ เราก็สามารถมั่นใจได้แน่นอนเลยนะครับ ว่าจะสะอาดชัวร์นะครับ เพราะว่าเขาถูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ มั่นใจได้แน่นอนครับว่าการนวดลำดับถัดไปเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด และก่อนมานวดแต่ละครั้งนะครับ อย่าลืมโกนหนวดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวหนวดทิ่มมือคนนวดเอานะครับ หลังจากที่เราล้างหน้ากันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นนวดน้ำนมนะครับ โดยการนวดนี้นะครับ นวดทุกที่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นการนวดที่ผ่อนคลายแล้วก็สบายหน้ามากๆเลยครับ ทุกๆที่เขาก็จะมีการนวดเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีการ training ในการนวดหน้ากันอย่างจริงจัง โดยครูผู้สอนมืออาชีพนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและความงามไอตานิกนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศร้านครับ มีความร่มรื่นมินิมอลนะฮะ แล้วก็ใบเซอร์เต็มกำแพงเลย
มีมุมทีวีน่ารักน่ารักให้ดูรายการของไอตานิกด้วย มีหนังสือให้อ่านยามว่างนะครับ แล้วห้องที่ให้บริการก็มีความกว้างขวางนะครับ มีถึง 4 เตียงเลยทีเดียวนะฮะ หากใครที่มารอแฟนใช้บริการอยู่นะครับ ก็มีมุมชิลๆให้นั่งสบายๆนะครับ ระหว่างที่พาชมอะไรเพลินๆนะครับ ก็นวดรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อนวดรอบที่ 2 ไปเลยครับผม พอเรานวดในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปนวดไคโอต่อเลยนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ การนวดไคโอคือการผลักครีมด้วยอุณหภูมิคงที่ที่ 15 องศานะครับ และถ้าหากว่าแห้งไปนะครับ ก็จะเติมน้ำยาเพิ่มแล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นพอนวดไคโอเสร็จแล้วก็จะมาเป็นมาร์กหน้าต่อนะครับ ตัวที่ผมเลือกก็จะเป็นมาร์กวิตามินครับผม โดยที่การมาร์กเราก็จะมาร์กอยู่ที่ 30 นาทีนะครับ หน้าเย็นฉ่ำเลยฮะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย หลังจากที่มาร์กไปแล้ว 30 นาทีนะครับ พอดีว่ามีงานเข้านะฮะ เลยต้องรีบเอาโน้ตบุ๊กระหว่างนั้นก็ไม่เป็นปัญหาครับผม ก็มาร์กเสร็จพอดีนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนการเอาออก ก็จะมีการเช็ดหน้าทำความสะอาดตัวมาร์กออกด้วยนะครับ แล้วก็ทากันแดดบำรุงให้นะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับ หน้าก็จะลอยๆช่ำๆอย่างนี้แหละครับ แต่สักพักก็จะเซ็ตตัวนะ และที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่บริการมาร์กนวดอย่างเดียวนะครับ มีบริการกดสิวนะครับ ฉายแสงลอกสิวเซียนผลัดเซลล์ผิวนะครับ แล้วก็มีตารางคอร์สหลายๆคอร์สนะครับให้บริการนะครับผม อาทิเช่นนวดตัวลอกตัวสครับตัวนะครับ เพื่อบำรุงผิวเสียให้กลับมาสดใสครับ ยังไม่หมดนะครับ ที่นี่ก็มีการจัดเซตครีมให้เหมาะกับผิวสภาพผิวของแต่ละคนด้วยในนี้ก็จะมีรายละเอียดของครีมต่างๆนะครับว่า
ด้วยนะ เหมาะสมกับหน้าแบบไหนควรใช้แบบไหนนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งผิวหน้าผิวกายเลยนะครับ ถือว่าครบครันจริง ๆ นะครับผม แก้ปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระได้ดีมากนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีปัญหาในส่วนนี้ อยากจะมานวดให้ผ่อนคลายผิวหน้าก็ไม่มีปัญหาครับ ที่นี่มีให้บริการครบวงจรเลยครับผม หากใครสนใจแล้วก็เข้าไปที่ Facebook แล้ว search ว่า อายตานิค by ฟ้า สามารถสอบถามราคาและจองคิวล่วงหน้าผ่านเพจ Facebook ได้เลยครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
What do you want to see?